เอาเลย บรรยากาศ มาครับผมพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วหนึ่งป้าหมอ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา คลองคือเก่าครับผม แต่ว่าคลองมื้อนี้เป็นคลองอีสานเขียวอยู่บ้าน โพ
ทุ่งสว่าง
บ้านทุ่งสว่างเนาะ มื้อนี้นะ หาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผมพี่น้องอยู่ทงไฮทงนาอยู่คลองลุงแบงเขาครับ
สวัสดีครับผม
มาพร้อมกับหนวด แต่ว่างอกเนาะ
มา โอ้ มันสูงอายุขึ้นแล้ว
ยอมคือยอมเป็นบางเส้น
โอ้ยฝีมือบอ
สุดยอดเลย
ฝีมือบอ เขาต้องมีสีสันเนี่ยจักหน่อย
พี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ได้เลขตัวใด ได้เลขตัวใดใบให้พี่น้องนะ
33
33ลุงแบง
เสีย
ลุงแบง45
ว่าเดี๋ยวมาขี่รถก่อยไปส่นหน่อย เพิ่นมาเบิ่งรถนี่ เจ้าคุณเจ้าเรื่องเดือดไปเลย
ครับผมเอา45แล้ว50คูณ50ครับ ครับผม
มุกหาเจ้าคุณเจ้า
65 65 50คูณ50 65โอ้45 5 45
4 5 50
ครับ65จ้าบ่ดิม บาท40บ่
เออสาม
เอา
ผลลัพธ์ เดี๋ยวช่วงนี้ถ้าแก้ห้องกลางมองปลาซิวครับผม กลางนัดไปก่อนเพราะนี้ห้องเอานี่ขึ้นมาติ้งโอ้หุ่นแหล่ปื้อๆมาเลย
มันจะป่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาอีกแล้วคนก็ได้
ฝนสิตกมาอีกแล้ว หากินเมื่อไรฝนตกเมื่อนั้นไหม โอ้ยพายุเข้า เดี๋ยวช่วงนี้เราเอาผักขึ้นได้ครึ่งนึงแล้วครับเหลือครึ่งนึง เดี๋ยวสิมาปิ่นผักปอดตัวนี้ครับ ฝนตกอีกแล้วครับผม ตกแห้งพร้อมมื้อนี้ เอาเลย บรรยากาศ
บ่เปียกดอกฝน
คะแนนลงมาในน้ำบ่เปียกฝนครับ
มันนี่
กลางลาดแบบนี้เนาะ
ฮะ
กลางลาดแบบนี้เนาะ
กูเรื่องยังไง เดี๋ยวค่าแหอะไรอีก
กูได้แบบ
เดี๋ยวจะไปค่าแหอะไรอีก
ไปเด้อ น่าจะซื้อเพิ่มอยู่หรอก
มันก็ สู่ข้อใบดาวเลย
แกนี่เป็นยังไง แกเป็นยังไง
นี่ปะ
งามครับผม ครับ นี่ ปลาซิวได้ไหมขีดนึงครับผมปลาซิว เดี๋ยวเขียนได้กันครับ เดี๋ยว
เร็วมีบ้างมีไหมนี่
ได้ปะไง2 3เป็น5อู้แต่หมอเบ็ดซองยังคือเนาะ จังเลยว่ะแถวนี้ว่ะ หากินปลาคลองบ่ได้เอาปลาพืชแล้วครับผมพี่น้อง ไป ลุยกันต่อ แต่แกเขาถือไปละ2ตัวครับปลาดุก งามๆเลย มีกับเขาแล้วครับผมมันนี่ ไปไทยบ่นี่ ไปส่งหาผมบ่ ปลาดุกงามๆ มองนี่ตัวมันเคยขึ้นประจำ มันต้องทางผุนเนาะ มองแก้ผุนครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันไปดูกัน มีห้อยบ่ครับ มีน้ำบ่นี่ บ่ได้ใส่รองเท้าสับ แต่ว่าหญ้ามันหลอบๆไปอยู่ได้ล่ะ
โอ้นี่นี่นี่มันห้อยด้วยคน
ห้อยหญ้ามันหลอบไปอยู่
ห้อยน้ำ
บ่ห้อยน้ำมันต้องไหลลงสาเด้
นี่ไงห้อยน้ำบ่
ห้อยหญ้า
ป้าไปแล้ว
โอ้ยแม่นอีหลี
พี่พี่พี่
เกี่ยงไปเลยเลย โอ้ห้อยป้าอีหลีครับผมพี่น้องนี่ ห้อยป้าออกไปแล้ว ไปเบิดสาแล้วป้าดุกเรา น้ำจับ น้ำไหลป้านี่ พี่พอไปเอ้ย พี่
กันกันกัน นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่ว่างอยู่ว่างหันอยู่นี่เดี๋ยวว่ามันแล่นหัวกลับไปเลย นี่ว่าหัน เดี๋ยวอยู่เลย แม่ลบวะ ลบวะ
นี่ดินี่ดินี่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 ไปแล้วไปแล้ว
เออ นั่นนั่นนั่น
ทางลุงแบ่งแล้ว
เป็นบ่ นี่
นี่ดินี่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 
นี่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 
ใช่ไหม
นี่นี่
นี่ตีน
นี่นี่
นี่นี่ ใช่
นี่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  นี่นี่นี่
ตัว
ไปเด้อได้แล้วมั้ง
สองตัว
ตัวนึง
ได้หรือเปล่า
มันคือจะมาเร็วแต่ ตัวเดียวบ่
มันบ่เหลืองเด้อล่ะ
หัวเหลืองดำดำมาละ
บ่
โอ้ยน้ำลายกัน
ทางหาเห็นมั้ยเนาะ
เฮ้ย
เบิ่งมันแล่นเนาะ
นี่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 
นี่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 
นี่นี่นี่อุ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
กวมาผิดเลยเด้อกวมาผิดเลยเด้อ
แถวนี้แถวนี้แถวนี้นี่นี่นี่แถวนี้
3 2 1จั่ว ต้อมเข้าต้อมเข้า โอ้นี่นี่นี่ ออกไม่ออกไปหรอบ่นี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 ่ นี่นี่นี่
เน็กตีนไว้ว่าเน็กตีนไว้ เหยียบตีนไว้พุ่นพุ่นทั้งแก่
นี่นี่นี่ นี่
ออกไปแล้ว
นี่นี่นี่
นี่นี่
นี่นี่นี่ มันหงาที่หลังว่ามัน ยังอยู่นี่เฮีย เฮียกะขาดคักโพด พี่น้องเอ้ย
งานก็มันติ้งขึ้นอยู่เลย
นึกว่ามันผมเหยียบเอาอยู่มัน แรงเข้าไปหันละ
เห็นไหม เห็นไหม มันถืออยู่หันลงไปเลยบ่ นี่นั่น นี่นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นป่ะเขาไปคนละเขาไปคนละ
เฮียยังจะขาดอยู่
นี่นี่นี่
โอ้นี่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 
ดู
พ่อไปหาโอเค
มาไปแล้วมาไปแล้ว
ได้บ่
ได้
นี่ใช่ไหม
โอ้ตัวบักไงหนึ่ง
ว่างเจอกันแน่น่ะ
ไปสิจับถึงก็สร้างให้
วางเลยลูกวางเลย เอา
ไปสิหาย่างหามัน
เนี่ยมันสิหลุด โอ้ย ว่านี่เลยไปยังลูกแบง
ป้าขึ้นมาแต่สาม
ไปยังไปยัง ฮะ มาคอบ่ ตัวนี้ตัวนี้
ท่านแม่นี่เด็ดนี่อยู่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 นี่ มันไหนเห็นบ่
โอ้นี่นี่นี่มันนี่มันนี่เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยว
นี่นี่
เขานั่น
นี่นี่
โอ้นี่นี่นี่ พันเลยพันเลย
โอเค
อยู่แล้ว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  ยังเขาอีกนั่นนี่นี่ ได้แล้วครับได้แล้วครับผมพี่น้อง เอาอีกแล้ว เร็ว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  ลุกไงลุกไง เรื่องหัวเลย เขาถูกตอนแหเขาอีกทีครับผม เฮ้ย ไม่ออกแล้ววะ โอ้นี่นี่นี่ นี่นี่ของแล้ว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  เอา นี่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  นี่นี่ของ อยู่ปะ เรื่องมือเลย เอาอีกแล้วเสือดุกเสือดุก ได้หลายกว่าป้าข้องอีก ไปลุ้นกันต่อครับผมพี่น้องครับดูกันยาวๆครับผมพี่น้องคลิปนี้เด้อ สังเกตมึงได้หยาครับผมพี่น้องหยามสิติ่งดึกดึกดึกเลย ใส่แฮ มัน แล้วได้หลายกว่าป้าข้องเนาะ สีด้วยไหม ยังครับผมพี่น้องครับ ไปลุ้นกันยาวๆครับผมพี่น้องครับ ตึกแหถ่ามฤตยูเลยมื้อนี้อู้ โอ้ หลุมบักโคก เอาตี โอ้
โอ้สองตัวสามตัวไปอยู่
นี่ขึ้นมาตั้มแห่เลยจน ค่อยๆค่อยๆ
มันเป็นบ่วงเลือกหนึ่งเลยอยู่ อะไรเนาะ
มาลุ้นกันครับ บวกลึกบวกเป็นฟังบากโคก ปึ๊บ เห็นอยู่ไหม
ถึงว่าแค่นั้นนะ คือลงไปใจหรือเปล่า
โอ้นี่
เอ๊ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่ตั้งใจอยู่หันขึ้นไปไหนมันนะ ขึ้นเลยคือออกแล้วบ่ โอ้ย ลูกถืออยู่ถ้าพี่อยู่หัน มือรวยๆ โอ้ยออกเลยนะ
ออกไปเถอะ
พี่ออกตั้งใจพี่ ออกตรงใจพี่ โอ้ยออกไปเลย
เนี่ยบอกเก็บครับผมพี่น้อง
โอ้ยออก พี่ต้องใส่อยู่ มันออก ลงมาเที่ยวอยู่นะ ไง ดูด้วยกันเลย
โอ้ยเอาแบบละม่อมเลย นี่ไงครับตัวมัน
โอ้ย
ยัง เอา ฮะออกไปแล้วบ่ ได้แล้วครับ เหลืองเหือเลยตัวนี้ ตอนต้นเฮาตึกมันคือบ่เห็น มันฝนตกมันจะ ได้แล้วครับผม
หลายจังหวะถามแรงอ่ะ
ของ วันนี้คืนนี้ค่อยว่ากันใหม่คลิปหน้า
มันไอ้ที่มึง
ก็เนื้อนั่นละสำหรับการหานะ สำหรับการหา <laughs> เต่าแก้วผ้าจนเสครับผม หมอหอยจนไหนเอาออก
ว้าวว้าว
หวานหอยอยู่อ่ะ
ครับผม ฝนเก่าสีเปอร์เซ็นต์เห็นบ่บ่
มันใต้น้ำท่วมเลย
ไปแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวเฮาไป ชมผลงานเฮาแล้วก็เฮ็ดเมนูกินกันครับผมพี่น้องครับมื้อแลงเฮาก็สิออกล่ากันใหม่ ติดตามเมืองเด้อพี่น้องเด้อสิหมานปานใด ไปเฮ็ดกับข้าวกันครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ นี่ก็แม่นครับผมพี่น้องครับ ปูโรใหญ่เลย เอาตกปูดออกกันออกไปแล้วเนาะ ตัวนี้ของเฒ่าแก่ครับผม อันนี้ปลาข้องครับ
ไปจับมาแล้วพี่สอย
นี่จะป้ากันหน้าป้า สาครับผมพี่น้องครับ เป็นเมนูครับบักใหญ่ ต้มมันสิแซ่บบ่ล่ะ หนึ่งเนาะหนึ่งจำข้าวเหนียวเฮาดิ จัดไป
เขาตัดเครื่องมันต้มหัว
เอาหัวต้มกับใส่
กับใส่ อันนี้ต้มเหนียวหนึ่งหม้อเนาะ
แม่นโอเค โอเคครับผมพี่น้อง หัวปลาคอใหญ่สุกแล้วครับพี่น้องครับ เหลือหนึ่ง โตมันเฮามาหนึ่งครับผมพี่น้องครับ ครับ
มาครับผมพี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้วหนึ่งป้าหมอ แบบหนึ่งป้าก้นหมอนะครับผมพี่น้องครับบ่ได้ใส่หวดใส่แบบอันนี้คือเขาได้สูตรนี้มันสิแซ่บครับผมน้ำนัวน้ำหยังมันสิซึมซับเข้าไปในผักเบิดเลย มาเอาบานี่เรียบร้อยต้มปลากะ ลงมาแล้วต้มนี่เป็นต้มหัวมันครับผมต้มหัวปลาคอใหญ่ แซ่บเดี๋ยว กินข้าวเลยเฮาก็สิลุยกันต่อครับ โอ้ใหญ่แท้ๆวะปลาตัวนี้วะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
แซ่บ
มันอยู่ปากซ้ายแห้งโหด <laughs> บ่แม่นหยังดอก
โอ้วันแหวยังครับผม เป็นแหในกล้อง
บักแก้ว แก้วนี่ก็เป็นแก้วบ้องครับผม มา
มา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 
โอเคเขากำลัง
แกมา
เป็นมกปลาซิวอยู่
ไหนว่ากี่ปี
ตั้งใจไปเอาปลาข้องอย่างดีครับผมพี่น้อง ดีนะโชคดี มันหมาน ฝนตกมาเฮาได้ไปไล่
สวยนำกันครับผม
<laughs>
ได้แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
แซ่บที่ว่าเลยคือปลาของ
ตึกป้าทามันเลือดตัวอยู่ครับผมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ท้องเปียงมุดน้ำปั๊บเลย
<laughs>
ฝนตกซื้อให้ในเปียกซื้อเลย
เนาะ
มาหมานในปลาบื้นครับผมพี่น้องครับ
มันต้องแห้ง
ฝนแห้ง
แต่ว่าทำไมตกจังสิ
อืม
แล้วก็คือ ที่ไหนส่วนน้ำไปนำเนาะไปนำหอนเนาะแซ่บเลย เดี๋ยวพ่อไปเลย
อื้อหือ
ข้าว
ข้าวที่หนึ่งข้าว
ข้าวหนึ่งป้าหรือข้าว
หนึ่งข้าวเลย
อืม
ข้าวคนว่า
ข้าว
ข้าวบ่
ข้าวโยกี้
เดี๋ยว แป๊บนึงครับผมพี่น้อง
เอายกกันไปแล้วข้าวเลย